กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อน re ย่อมาจาก real part ก็คือส่วนจริงของ z มีค่ามากกว่า 0 และ im ย่อมาจาก imaginary part ก็คือส่วนจินตภาพของ z มีค่ามากกว่า 0 ถ้า z กำลัง6บวก1มีค่าเท่ากับ 0 สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือ แล้วค่าของ z กำลัง4บวก z กำลัง2บวก1เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องก็มาหาว่า z เป็นเท่าไหร่จาก z กำลัง6บวก1เท่ากับ0กันนะครับ น้องย้ายบวก1มาไว้ฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ1ได้เป็น z กำลัง6เท่ากับลบ1เห็นแบบนี้ก็แปลว่า z ก็คือรากที่6ของลบ1นะครับ ซึ่งการจะหารากที่6ของลบ1ได้เนี่ยขั้นแรกน้องต้องแปลงลบ1เนี่ยให้อยู่ในรูปเชิงขั้วซะก่อน น้องจะได้ว่าลบ1ก็คือลบ1บวก 0i ซึ่งรูปเชิงขั้วของมันก็คือ ค่าสมบูรณ์ของลบ1บวก 0i คูณกับวงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตาซึ่งค่าสมบูรณ์ของลบ1บวก 0i จากความรู้พื้นฐานนะครับเราจะได้เป็น square root ของลบ1กำลัง2บวกกับ0กำลัง2ลบ1กำลัง2ได้1 0กำลัง2ได้0 1บวก0ได้1 root 1ได้1น้องจึงได้เป็น1คูณกับวงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตาซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะครับน้อง1คูณ cos เซตาก็ต้องมีค่าเป็นลบ1ดังนั้น cos เซตาก็ต้องมีค่าเป็นลบ1 1คูณ sin เซตาก็ต้องมีค่าเป็น0ดังนั้น sin เซตาก็ต้องมีค่าเป็น0ต่อมาพี่ถามน้องนะครับ cos ของมุมเท่าไหร่มีค่าเป็นลบ1 sin ของมุมเท่าไหร่มีค่าเป็น0ครับ cos 180 องศาได้ลบ1 sin 180 องศาได้0ดังนั้นเซตาก็คือ180 องศานะครับดังนั้น z กำลัง6ซึ่งก็คือลบ1น้องสามารถเขียนให้อยู่รูปเชิงขั้วได้แล้วนะครับต่อมาน้องก็มาหา z ก็คือหารากที่6ของ1คูณกับวงเล็บ cos 180 องศาบวก i sin 180 องศา สเต็ปแรกนะครับเราจะได้ว่าขนาดของ z จะมีค่าเท่ากับ 1 แล้วก็ถอดรูทที่ 6 สเต็ปต่อมานะครับตำแหน่งค่าแรกของ z ก็คือ 180 องศา ส่วนด้วย 6 180 องศาส่วนด้วย 6 ก็คือ 30 องศา สเต็ปต่อมานะครับ วงกลม 1 หน่วย มุมโดยรอบก็คือ 360 องศา หารากที่ 6 ก็จะมี 6 ค่านะครับ ดังนั้นแต่ละตำแหน่งก็จะห่างกันอยู่ 360 ส่วนด้วย 6 360 องศา ส่วนด้วย 6 น้องจะได้เป็น 60 องศา ตำแหน่งแรกน้องได้มาแล้วนะครับ ก็คือ 30 องศา ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปห่างกันอีก 60 องศา 30 บวก 60 ก็คือ 90 องศา ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปก็คือ 90 องศา บวก 60 องศา ก็คือ 150 องศา ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปก็คือ 150 องศา บวก 60 องศา ก็คือ 210 องศา ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งต่อไป 210 บวก 60 ก็จะได้ 270 ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งต่อไป 270 บวก 60 ได้ 330 ก็คือตรงนี้ ดังนั้นรากที่ 6 ก็จะได้มา 6 ค่านะครับ แต่น้องจะเอาค่าไหนครับ เราก็มาดูนะครับ เขาบอกว่าส่วนจริงของ z มีค่ามากกว่า 0 ส่วนจินตภาพของ z มีค่ามากกว่า 0 ส่วนจริงก็คือพิกัด x ส่วนจินตภาพก็คือพิกัด y พิกัด x เป็นบวก พิกัด y เป็นบวก ก็ต้องตรงตำแหน่งที่อยู่ควอดแรนต์ 1นะครับ ก็คือตรง 30 องศา ดังนั้น z น้องจึงได้เป็น ขนาดของ z ก็คือรูทที่ 6 ของ 1 ก็คือ 1 คูณกับวงเล็บ cos 30 องศา บวก i sin 30 องศา ต่อมานะครับเราก็มาหา z กำลัง 4 บวก z กำลัง 2 บวก 1 กัน ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ z เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z คูณกับวงเล็บ cos theta บวก i sin theta z กำลัง n จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z ยกกำลัง n คูณกับ cos n theta บวก i sin n theta ดังนั้นนะครับน้อง z กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ 1น้องก็ยกกำลังด้วย 2 30 องศาน้องก็คูณด้วย 2 ก็ได้เป็น 1กำลังสองคูณกับวงเล็บ cos 2คูณกับ 30 องศา บวกกับ i sin 2คูณกับ 30 องศา ได้เป็น 1กำลังสองได้ 1 2คูณ30 องศาได้ 60 องศา น้องจะได้เป็น cos 60 องศา บวก i sin 60 องศา cos 60 องศา มีค่าเป็น1ส่วน2 sin 60 องศา มีค่าเป็นรูท3ส่วน2น้องจะได้เป็น1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i ต่อมา z กำลัง4น้องก็จะได้เป็น 1 ยกกำลัง4ได้ 1 นะครับ 30 องศาคูณ4ได้ 120 องศา น้องจะได้เป็น 1 คูณกับ cos 120 องศา บวก i sin 120 องศา ก็คือ cos 120 องศา บวก i sin 120 องศา 120 องศา แล้วก็หมุนมา 180 แล้วก็ย้อนกลับอีก 60 ก็ได้ตรงนี้นะครับ cos คือพิกัด x พิกัด x จุดนี้เป็นลบน้องก็ใส่ลบ ถามหา cos น้องก็ใส่ cos มุมที่ตามมาตรงนี้ก็คือมุมที่เส้นตำแหน่งของเราทำกับแกน x และเป็นมุมแหลม ก็คือมุม 60 องศา บวกกับ i sin 120 องศา sin ก็คือพิกัด y จุดนี้พิกัด y เป็นบวกน้องก็เป็นค่าบวกนะครับ ถามหา sin ก็ใส่ sin มุมที่ตามมาตรงนี้ก็คือมุมเส้นตำแหน่งของเราทำกับแกน x และเป็นมุมแหลม ก็คือมุม 60 องศา น้องก็จะได้เป็นลบ cos 60 องศาคือ1ส่วน2บวก i sin 60 องศาคือรูท3ส่วน2สิ่งที่โจทย์ถามน้องจะเขียนได้เป็น z กำลัง4ก็คือลบ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i บวกกับ z กำลัง2ก็คือ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i บวก1ลบ1ส่วน2กับ1ส่วน2ก็ตัดกันไปนะครับ รูท3ส่วน2 i บวกรูท3ส่วน2 i ก็ได้รูท3 i บวก1ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ1บวกรูท 3i ก็ตรงกับตัวเลือกที่1ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อ1โอเคนะครับ